คนผมชอบฉากหลังอะไอไฟอะ เท่มากเลยอะเยจีปล่อยผมคือที่สุดครับผม พอก็ อด อดใจรอขณะถือเซต안녕하세요สวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพอลนะครับผม ในส่วนวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในการเปิดช่องใหม่ของ A P A U L O นั่นเองนะครับ โดยการมา Reaction เพลงใหม่ของ ITZY นะครับ ชื่อว่า Mafia in the Morning นะครับ ปล่อยมาได้ สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ยอดวิวอยู่ที่ หกจุดสอง ล้านแล้ว ก็คือวันนี้พอก็ อด อดใจรอเพื่อที่จะหลบ spoil นะ เพื่อที่จะมาดู เอ็ม วี ตัวจริงก็ รอนานอยู่เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ปล่อย teaser มา พอได้ดู teaser ไปเรียบร้อยแล้วแหละ ก็มีการเปลี่ยนแนว beat เพลงอะไรต่างๆ นานานะ ก็เปลี่ยนไปจากในการ comeback ก่อนๆ แล้วการกลับมาครั้งนี้พอจะมาดูการเปลี่ยนแปลงของ ITZY ว่าสาวๆจะโตขึ้นยังไงนะครับ ถ้าไม่รอช้าแล้ว เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าอ่ะ ก่อนที่จะไปนะ พอขอบอกก่อนว่าใน ITZY เนี่ยพอ main ยูนานะครับผมยูนาก็เป็น นะ ไม่รู้ว่าโดนตกได้ยังไงนะครับยูนาเป็นอายุรุ่นดาวรุ่นราวคราวเดียวกับผมนะ ก็ถือว่าโตมากเลยนะยูนาอ่ะเราไม่รอช้าแล้ว เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป let's go ว้าวเหมือนใน teaser นะครับผมอุ้ยยูนายูนาเปิดชู่มา อ่าแล้วยูจินนะครับผม
Guess who loves you? 나야 나. Do I show you? No 야
อ่ามีซับไทยด้วย
아직 타임이 아니야 난
มีการเปลี่ยนนะทุกคน ว้าว
갑자기 싹 I'ma steal it 맘을 훔쳐 You are gonna
เอ้ยยูนาสวยมาก เมนผมครับผม
너와 두 눈이
โอ้โห เยจี
의미 없어 no.
เอาดีๆ โอ้ my god my god เฮ้ยลีอาลีอามาแล้วอุ้ยชุดสวยมากทุกคนชุดขาว โอ้ยแชยอง ชุดขาวดีมากทุกคน
I'm the mafia.
อ่าอันนี้เหมือนในท่อนฮุก เหมือนท่อนฮุกที่ teaser เจ วาย พี ปล่อยมานะครับผม
I'm the mafia.
อ่า แล้วยูนา ชุดขาวดีครับผม ชุดขาวดี
누구일까 마피아 배우
อ่ายูนามาแล้ว
더 배우 늑대 가지고 노는 여우 전혀 안 보여
สวยจังอะยูนา
하지만 나에겐 다 계획이 있다고 go
ว้าว
때 슬슬 작전
เยจีปล่อยผมคือที่สุดครับผม
뺏어 like a K-pop movie.
เจ้าเพลิงนวลของเรา อ่ายูจินแรป
Hurry up baby catch me if you can.
ไปครับแชยอง โหลีอาชุดทอง มาเฟีย อ่ะอันนี้อันนี้เหมือนใน teaser เลย อ่า มีแบบนิดนึง <laughs> เฮ้ยยูจินเท่จัง เออมีเสียงขำ ทุกคนใน เอ็ม วี นี้แล้วยูจินเท่มาก นะยูนา ว้าว เออ ยูนาไปครับ ทุกคนผมชอบฉากหลังอะไอไฟอะ เท่มากเลยอะ อ่าจบท่าเดิมนะครับผม หน้านี้อีกแล้ว ครับผม จบแบบ อืมท่านี้เหมือนเดิมนะครับผมก็ยังคงคอนเซปต์นะครับ สุดๆ เอ็ม วี เอ็ม วี สวย เอ็ม วี สวยครับผม อ่ะก็จบไปแล้วนะครับกับการ Reaction เพลงใหม่นะครับ Mafia in the Morning ก็ ท่อนฮุกติดหูอยู่นะครับท่อนอืมท่อนท่อนฮุกถือว่าติดหูอยู่ โดยรวมแล้วสาวๆโตมากนะครับสาวๆโตมากก็คือเปลี่ยนจาก Not Shy นะก็คือ comeback ที่แล้วเป็น Not Shy ใช่ไหม แต่ผมชอบความคงคอนเซ็ปต์นะครับตั้งแต่ดัลล่าดัลล่า ITZY แล้วก็อะไรนะ Wannabe Not Shy แล้วก็จนมาถึง Mafia in the Morning ก็ยังอยู่ท่านี้นะครับผมท่านี้ไม่เปลี่ยนนะครับแค่แบบสลับ blocking โดยรวมแล้ว เอ็ม วี ดีชุดดีฉากดี นะพอชอบชุดพอชอบฉากแล้วก็ ท่าเต้นท่าเต้นยังเห็นไม่หมดนะวันนี้พอก็มา react เอ็ม วี อย่างเดียว ก็ถือว่าชอบครับโดยรวมเพลงดีนะท่อนแบบอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาโดยรวมแล้วยูนาสวยครับ ส่วนยูจินนั้นเท่เลยครับละสายตาไม่ได้เลยก็ ยังไงนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ reaction เพลง Mafia in the Morning ถ้าเป็นยังไงชอบกันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจพอด้วยนะครับแล้วก็ไว้เดี๋ยวมาติดตามมาคลิปหน้าว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ใครดูจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe พอด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
뭘 고를지 몰라 준비해봤어. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 네 마음.